สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรายงาน ในหัวข้อประวัติและความเป็นมาศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ นำเสนอคุณครูธัญลักษณ์ศรีใส จัดทำโดยนางสาวณัฐชา ศรีม่วง นางสาวสุภาวดีมีพันทอง นางสาวสุทธิมาบรรเทา นางสาวจารุนันท์สาลิโส นางสาวสุรัมภาพุกสุนทร นายภูผากองโพชัย และนายบดินทร์สอนหลง ชั้นม หกทับสองค่ะ ประวัติและความเป็นมาศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เป็นศาสนาดั้งเดิมของชนเผ่าอารยันหรือพวกอริยกะ ซึ่งเป็นชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเอเชียกลาง ต่อมาชาวอารยันกลุ่มหนึ่งอพยพไปทางยุโรป และได้กลายเป็นชาวยุโรปในปัจจุบัน ส่วนอีกพวกหนึ่งอพยพเข้าไปอยู่ในอิหร่านและอีกพวกหนึ่งเข้าไปอยู่ในอินเดีย แล้วก็ได้รบชนะชาวพื้นเมืองหรือพวกมิลักขะนะคะ แล้วก็เข้ายึดครองอินเดีย พวกอารยันที่เข้ายึดครองอินเดียเนี่ยเป็นชนเผ่าที่มีความรู้มีความฉลาดหลักแหลม ทั้งพวกอริยกะและพวกมิลักขะต่างมีวัฒนธรรมประเพณีและศาสนาของตนอยู่ก่อนนะคะ พวกมิลักขะเนี่ยนับถือธรรมชาติคือดินน้ำไฟลม โดยมีความเชื่อนะคะว่ามีเทพเจ้าประจำอยู่ในธรรมชาติ ส่วนอริยกะก็นับถือธรรมชาติและวิญญาณบรรพบุรุษค่ะ ธรรมชาติที่อริยกะนับถือนะคะ ได้แก่เทพเจ้าสี่องค์ต่อไปนี้ หนึ่ง พระอินทร์ เทพเจ้าผู้บันดาลให้เกิดสรรพสิ่งในโลก สอง พระสาวิตรี เทพผู้ให้ความร้อนและแสงสว่าง สาม พระวรุณ เทพผู้ให้ความเย็นและความชุ่มชื้น สี่ พระยม เทพผู้ทำลายชีวิตมนุษย์ เมื่ออริยกะและก็มิลักขะนะคะ ได้อยู่ด้วยกันอย่างสันติ โดยจะมีอริยกะเนี่ยเป็นผู้ปกครอง ก็ได้ปรับเทพเจ้าของตนให้เข้ากับเทพเจ้าของชาวเมืองมิลักขะ ก็เห็นว่าชาวพื้นเมืองเนี่ยนิยมการบูชาไฟ จึงสร้างเทพเจ้าองค์ใหม่ให้ชาวพื้นเมือง ชื่อว่าเทพเจ้าอัคนี แต่ให้เทพอัคนีเนี่ยอยู่ในฐานะเป็นเทพบริวารของเทพทั้งสี่ของพวกตน พวกมิลักขะก็ยอมรับด้วยดี ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ จะไม่มีศาสดาจริงจังเหมือนศาสนาอื่น แต่ก็จะมีหัวหน้าลัทธิหรือว่าผู้แต่งตำราทำหน้าที่คล้ายๆศาสดานะคะ มีดังนี้
หนึ่ง วยาสะ ท่านผู้นี้เป็นผู้รวบรวมเรียบเรียงคัมภีร์พระเวท คัมภีร์อิติหาสะปุราณะ
สอง วาลคีกิ เป็นฤาษีผู้แต่งมหากาพย์รามายณะ ท่านเป็นพราหมณ์โดยกำเนิด แต่ก็ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่ยังเล็ก แล้วก็พวกชาวนาเนี่ยได้นำไปเลี้ยงไว้ สาม โคตมะ เป็นผู้ตั้งลัทธินยายะ เกิดประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนคศ และ ห้า กปิละ เป็นผู้ตั้งลัทธิสางขยะ เกิดในสมัยศตวรรษที่ หก ก่อนคศ.
ปตัญชลิ ผู้ตั้งลัทธิโยคะ เกิดในสมัยศตวรรษที่ สาม หรือ สี่ ก่อนคศ ไชมินิ ผู้ตั้งลัทธิมีมังสาหรือปูรวมีมางสา เกิดระหว่างศตวรรษที่ หกถึงเจ็ด ก่อนคศ เก้า พาทายนะ เป็นผู้ตั้งลัทธิเวทานตะหรืออุตตมีมางสา มีผู้กล่าวว่าเป็นคนเดียวกับวยาสะ เกิดระหว่างศตวรรษที่ หกถึงสอง ก่อนคศ
จารวากะ ผู้ตั้งลัทธิโลกายนะหรือวัตถุนิยม ไม่มีประวัติแน่นอน
เอ็ด สังกาจารย์ ผู้แต่งอรรถะหรือคำอธิบายลัทธิเวทานตะ เกิดระหว่างปี คศเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง แปดร้อยยี่สิบ และเป็นผู้ตั้งลัทธิอไวตะหรือเอกนิยม คือนิยมพระเจ้าองค์เดียว สิบสอง นาถมุนี เป็นผู้นำคนแรกของลัทธิไวษณวะ อยู่ในช่วงระหว่าง คศแปดร้อยยี่สิบสี่ ถึง เก้าร้อยยี่สิบสี่ สิบสาม รามานุชาจารย์ ถือเป็นคนสำคัญยิ่งของลัทธิไวษณวะ และเจ้าของปรัชญาวิศิษฏาทไวตะ เกิดปี คศหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด สิบสี่ มัทวาจารย์ เป็นผู้นำท่านหนึ่งแห่งลัทธิไวษณวะ และเจ้าของปรัชญาทไวตะหรือทวินิยม อยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิบห้า ลกุลีสะ สมัยของท่านนี้ยังไม่แน่นอน เป็นอาจารย์ใหญ่แห่งนิกายไศวะ ภายใต้ผู้ตั้งนิกายปศุปตะ สิบหก ปภุปตะ เป็นผู้นำลัทธิสัทธรรมที่เรียกว่าทันทาริกะ อยู่ราวพุทธศตวรรษที่หนึ่ง สิบเจ็ด รามโมฮัน รอย เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อศาสนาฮินดูให้ทันสมัยขึ้น อยู่ราว พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก หรือ ค.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม สิบแปด สวามีทยานันท์ สริวดี ผู้นำศาสนาอารยสมาช อยู่ราว พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก สิบเก้า รามกฤษณะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของศาสนาฮินดู เชื่อในความเป็นหนึ่งเดียวของทุกศาสนา อยู่ราว พ.ศ. สอง พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า มีศิษย์ที่สำคัญคือ สวามีวิเวกานันทะ ผู้เผยแพร่แนวคิดนี้ต่อไป หนึ่ง ฤคเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดสดุดีพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย บรรดาเทพเจ้าที่ปรากฏในพระเวทสัมหิตา มีจำนวน สามสิบสาม องค์ ทั้ง สามสิบสาม องค์ได้จัดแบ่งตามลักษณะของที่อยู่เป็นสามกลุ่มคือ เทพเจ้าที่อยู่ในสวรรค์ เทพเจ้าที่อยู่ในอากาศ และเทพเจ้าที่อยู่ในโลกมนุษย์ มีจำนวนกลุ่มละ สิบเอ็ด องค์
ยุทธเวทเป็นคัมภีร์ที่ใช้ใน พิธีกรรมทางศาสนา โดยเน้นมนต์ คาถา และบทสวดศักดิ์สิทธิ์ แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักคือ ยุทธเวท เน้นบทสวดและคาถาที่สืบทอดกันมา สอง ยุทธเวทสัมมนะ เน้นมนต์และคำแนะนำสำหรับใช้ในพิธีกรรมต่างๆ
สาส์นเป็นหนังสือที่รวบรวมบทประพันธ์หรือเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในสมัยสุโขทัย มีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บท ในจำนวนนี้มีเพียง สิบห้า บทที่มีชื่อปรากฏในคาถา ชื่อผู้แต่งหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่เหลือไม่มีชื่อผู้แต่งกำกับ สารธรรมะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอน สารภาษายวา เป็นหนังสือที่รวบรวมภาษายวาและพระพุทธศาสนา เป็นบทประพันธ์ที่ถ่ายทอดความรู้จากศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆ หลักธรรม หลักธรรมคำสอนที่สำคัญของศาสนาพุทธในสมัยพุทธกาลแบ่งเป็นสามช่วงอายุคือ หนึ่ง อายุยืนมาก หนึ่งร้อยปีขึ้นไป ใช้หลักธรรมสี่ข้อได้แก่ อุฏฐานสัมปทา ความขยัน อารักขสัมปทา การรักษาทรัพย์ กัลยาณมิตตตา การคบเพื่อนดี สมชีวิตา สอง อายุปานกลางประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยปี ใช้หลักธรรมสี่ข้อได้แก่ อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา สาม อายุน้อย สิบห้า ปีขึ้นไป หลักธรรม ศีลธรรม การรักษาศีล สัจจะ ความจริงใจ ขันติ ความอดทน เมตตา ความเมตตา หลักธรรม หลักธรรมคำสอนที่สำคัญของศาสนาพุทธในสมัยพุทธกาลแบ่งเป็นสามช่วงอายุคือ หนึ่ง อายุยืนมาก หนึ่งร้อยปีขึ้นไป ใช้หลักธรรมสี่ข้อ ได้แก่ อุฏฐานสัมปทา ความขยัน อารักขสัมปทา การรักษาทรัพย์ กัลยาณมิตตตา การคบเพื่อนดี สมชีวิตา
สาม โมกษะ ถือว่าเป็นหลักความดีสูงสุด ดังคำสอนของศาสนาฮินดูสอนว่า ผู้ใดรู้แจ้งในอัตมันของตนว่าเป็นหลักอัตมันของโลกพรหมแล้ว ผู้นั้นย่อมพ้นจากสังสารการเวียนว่ายตายเกิด และจะไม่ปฏิสนธิอีก นิกาย หนึ่ง นิกายไวษณพ เชื่อว่าพระนารายณ์เป็นเทพสูงสุดและอวตารมา ยี่สิบสี่ ครั้ง เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ เช่น พระราม พระกฤษณะ หนุมาน และพระพุทธเจ้า ถือเป็นอวตารปางที่เก้า โดยนิกายนี้เน้นการบูชาเทพเจ้าหลายองค์ และนิยมสร้างเทวรูปไม่เน้นพิธีกรรม สอง นิกายไศวะ เชื่อว่าพระศิวะเป็นเทพสูงสุด และจะอวตารมาในอนาคตเป็นบุรุษชื่อลกุลิสะ เพื่อนำทางมนุษย์ปฏิบัติตามลัทธิอัตตกิลมถานุโยค ใช้ขี้เถ้าทาตัว และมีสัญลักษณ์ขีดสามขีดบนหน้าผาก พิธีกรรม พิธีกรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีทั้งที่เป็นข้อปฏิบัติส่วนบุคคลและส่วนรวม แบ่งออกเป็นสี่หมวดหลักได้แก่ หนึ่ง กฎสำหรับวรรณะ ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการแต่งงาน อาชีพ อาหาร และที่อยู่อาศัย ซึ่งแตกต่างตามวรรณะ สอง พิธีประจำวัน พิธีกรรมประจำบ้านที่ชาวฮินดูต้องทำเป็นประจำ โดยมีนักบวชพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีเรียกว่าพิธีสังสการ รวมทั้ง สิบสอง ประการ สาม พิธีศราทธ์ การทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษในเดือนสิบ แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำ เรียกอีกอย่างว่าทำบิณฑะ สี่ บูชาเทวดา พิธีบูชาขึ้นอยู่กับวรรณะ เช่น การสวดมนต์ อาบน้ำสังเวยแม่น้ำคงคา ถือศีล หรือไปเทวาลัย โดยวรรณะสูงทำพิธีได้ละเอียดกว่า สัญลักษณ์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีสัญลักษณ์หลักคือโอม ซึ่งเป็นอักษรเทวนาครี แทนเทพเจ้าทั้งสามตรีมูรติ อุ หมายถึงพระวิษณุ อะ หมายถึงพระศิวะ มะ หมายถึงพระพรหม สัญลักษณ์ในศาสนานี้สื่อถึงเทพเจ้า และนิยมทำเครื่องหมายบนร่างกายโดยเฉพาะที่หน้าผาก นิกายไวษณพใช้อักษรโอมที่ระหว่างคิ้ว นิกายไศวะทำเครื่องหมายสามเส้นตรงที่หน้าผาก เรียกว่าสีหาสัน ทำจากกระแจะ ผงขี้เถ้า หรือสีขาวแดง เพื่อแสดงความเคารพต่อมหาเทพที่ตนนับถือ